เบิ่งแหน่พี่น้องขา เขาเจ้ามาถ่ากินปลาไหล <laughs> เขาเจ้ามาถ่ากินย่างปลาไหล ต้มปลาไหล <laughs> บ้านเฮาก็เอิ้นปลาไหลนั่นแหละ เอ้ย หนาวสิตายก็พากันลงเล่นน้ำพี่น้องขา โอ้ย หนาวสิตายก็ลงเล่นน้ำบาดนี้ พี่นา <laughs> น้ำใสดีนะพี่นาเนาะ น้ำสะอาดสะอาด พี่นาเต้นดู พี่นาคะ เต้นให้ยายเบิ่งดู เร็วๆ เห็นบ่พระอาทิตย์ค่ะ เห็นบ่นะ พระอาทิตย์กำลังงามๆ พู้นออกไปห่างๆ มันจั่งเห็น
สวัสดีค่ะ
เอิ้นเขาเจ้ามาอันเล่นทรายยามมื้อแลง
หนูเล่นทราย แล้วก็
เหมือนสมุยเลยอะจ้ะ เหมือนสมุยเลย มา มา มาเล่นทราย
แล้วก็ดูสิ อันนี้เป็นตรงนั้นแล้วก็
มา มา มาเล่นทรายนำกันจ้ะ
โอเค
เอิ้นดู เอิ้นเขาเจ้ามาเล่นทรายนำเด้อ
สามี เล่นทราย
มาเล่นทรายด้วยกัน
เล่นทรายเดียวกัน ดูสิ
ทราย
มันนิ่มจัง
ทรายงามๆ เลย งามบ่ พี่นาเล่นทรายจ้ะ ไปละบาด ไปละบาด โอ้ย น้ำ
ชู
มันสิเข้าตาเด้ลูก มันสิเข้าตาเด้ มันสิเข้าตาเด้ พวกเขาเจ้ายืน มาถ่ากินนั่น ต้มปลา ปิ้งเอี้ยน ปิ้งปลาไหล <laughs> จึ๊ก ระวังเด้อ เสียบตาเด้อ เพิ่นเอิ้นขึ้นไปฟังหยัง ไปขึ้นไปฟังเร็ว เพิ่นเว้าหยัง เออ จ้า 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 หลานน้อยก็ได้ หลานน้อยก็ได้ หลานน้อยกับยาย หลานน้อยกับยายเว้ย เอ้ย หลานน้อยพี่น้อง หลานน้อยกับยาย
ดูสิ หนึ่ง สอง
น้องเข้าตาเด้อ
ไอ้ทราย หนูทราย โอ๊ย ทำไมไม่ได้อ่ะ
มันจะเข้าตา
โอ๊ย โอ๊ย